วันนี้ จะทำคลิป สำหรับ ทำยาโรคกระเพาะบรรเทาอาการ ท้องอืดท้องเฟ้อปวด ท้องเนื่องจากโรคกระเพาะอาหารหรือว่าอาหารไม่ย่อยก็จะมีส่วนผสมของขมิ้นชันเราใช้ขมิ้นชันหั่นอย่างนี้นะ หนึ่งขีด นะคะหั่นหนึ่งขีดขิงก็ใช้ขิงอย่างนี้แหละหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้เหมือนกัน หนึ่งขีดหลังจากที่เราได้มาแล้วอย่างละหนึ่งขีดเราก็เอาไปต้มให้งวดก่อนต้มให้งวดแล้วก็ใช้น้ำสองถ้วย น้ำสองถ้วย ใส่ลงไป สองถ้วยใส่น้ำลงไป แล้วเราก็ ต้มให้งวดเหลือแค่ประมาณครึ่งถ้วย แล้วเดี๋ยวเรามาต้มกันนะ แล้วเดี๋ยวพอครบเหลือครึ่งถ้วยแล้วเดี๋ยวจะสอนผสมอีกว่าผสมยังไงถึงจะเก็บไว้ได้หนึ่งปี หลังจากที่เราต้มเคี่ยวขิงกับขมิ้นสองถ้วยให้เหลือครึ่งถ้วยแล้วแล้วก็กรองเอาน้ำมาใส่หม้อภาชนะทรงสูงเราจำเป็นต้องใช้ทรงสูงนะเพราะว่า เวลาน้ำผึ้งเดือดมันจะฟูสูงมากใช้ตัวยาเมื่อกี้ครึ่งถ้วยและใช้น้ำผึ้งอีกสองถ้วย เทลงไปรวมกันเลย เราก็เปิดไฟตั้ง ให้น้ำผึ้งงวดลง จากถามว่างวดเมื่อไหร่จึงได้เวลาที่เราต้มเนี่ยค่ะถ้าน้ำผึ้งยังมีน้ำอยู่เนี่ยมันจะมีฟองฟูทรงสูงมากเลยเราจึงจำเป็นต้องใช้ภาชนะทรงสูงนะคะเวลาน้ำผึ้งมันฟูขึ้นมามันจะได้ไม่ล้นหม้อหลังจากนั้นเนี่ย เราเห็นว่ามันได้ที่เมื่อไหร่ก็คือฟองอ่ะมันจะยุบตัวลง เมื่อฟองยุบตัวลงก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีหลังจากที่เราต้มเคี่ยวจนได้ที่แล้ววิธีการสังเกตง่ายๆก็คือเอาน้ำผึ้งที่ต้มงวดแล้วอะค่ะรอให้มันเย็นนิดๆแล้วก็มาหยดใส่นิ้วดูถ้ามันเริ่มตั้งเป็นก้อนก็เป็นอันว่าใช้ได้ละตั้งเป็นหยดหลังจากนั้นเราก็เอาออกกรองใส่บรรจุภาชนะ ก็ไม่เสียแล้วค่ะเก็บได้เป็นปีๆทุกครั้งที่เรามีอาการไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยเด็กก็กินได้นะคะไม่ไม่อันตรายอะไรเราก็ตักมาสองช้อนชากับน้ำร้อนกับน้ำร้อน ประมาณสักครึ่งแก้วก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ชอบจะ ตักกินเลยก็ได้ก็ไม่มีปัญหา อันนี้เราก็ชงให้ละลาย ก็จิบ ละลายก็ใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือปวดเสียดท้องท้องอืดจากโรคกระเพาะอาหาร หรืออาหารไม่ย่อย กรดเกินในกระเพาะอาหารก็ใช้อย่างนี้ได้แล้วค่ะ แต่ต้องระมัดระวังในผู้ป่วยที่มีภาวะโรคเบาหวานด้วยนะคะ ทานแต่พอดีอย่าทานมาก